อ้าวโปรดตั้งใจเราได้บุญจากการฟังเทศน์จากการรับศีลจากการไหว้พระจากการแผ่เมตตาจากการนั่งกรรมฐานได้เยอะเพราะฉะนั้นโปรดอุทิศส่วนบุญอิทังเมปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้ถึงพระนิพพาน ในชาตินี้ หากว่ายังไม่ถึงในชาตินี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ไปเกิดในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ หรือชั้นดุสิตเป็นต้น ขอให้ข้าพเจ้า ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน บนสวรรค์โน้น หากยังไม่สำเร็จอยู่ เมื่อศาสนาพุทธนี้ จะครบห้าพันปี ก่อนแต่ศาสนาจะหมดจะสิ้น เมื่อถึงพศ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปี กับสิบเอ็ดเดือนเศษ พระอธิษฐานของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงอธิษฐานไว้ ด้วยอำนาจอภิญญา ก่อนแต่ปรินิพพาน จะมารวมกัน เป็นองค์พระพุทธเจ้า เทศสอนเทวดาอยู่ ภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ เจ็ดวันเจ็ดคืน ขอให้ข้าพเจ้า ได้เป็นเทวดา ฟังเทศ สำเร็จมรรคผลนิพพาน ในสมัยนั้น หากยังไม่สำเร็จอยู่ ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิ คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ขออย่าให้ข้าพเจ้าได้ไปเกิดเป็นอันขาด ขอให้ข้าพเจ้า ได้เกิดทัน ศาสนาพระศรีอาน ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ในสำนักของพระองค์ท่าน โดยเร็วพลันที่สุด อิทังเม ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญ ที่ได้บำเพ็ญมานี้ ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณ ทุกทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร โทษผีปีศาจทั้งหลาย เทพพระบุตรเทพธิดาทุกองค์ ขอจงได้อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมานี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงสุข ขอจงได้รับความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานัง อาสวะขยาวหังโหตุ ขอผลทานนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้สิ้นอาสวะกิเลส เป็นเหตุให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ยิทังเม ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญ ที่ได้บำเพ็ญมานี้ ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณ ทุกทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวร คือสัตว์ทั้งหลาย มีมดดำมดแดงเป็นต้น ที่ข้าพเจ้า ได้เบียดเบียนมา หรือได้ฆ่าตีเข้ามา ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี มีเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น จงมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้อุทิศให้นี้ กรรมเวรอันใด ที่มีอยู่ต่อกัน จงยกให้เป็นอโหสิกรรม แก่กันและกัน ตั้งแต่วินาทีนาทีนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงพระนิพพาน อาหนึ่ง เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย ภูตผีปีศาจ ทุกทุกท่าน จงได้อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมานี้ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่ถึงสุข ขอจงได้รับความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านเทอญ รับพรเทศกินิพร รับพรทาน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปัจจิตังสุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามะนิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุมันโนสุขังภะลัง